เขียนโปรแกรมบนเครื่องเดียวกันโอเคนะครับมันจะมีหนังสือเรื่อง Pair Programming Illuminated แบบ Illuminated แปลว่าทำให้สว่างนะครับฉายไฟเข้าไปใน Pair Programming อย่างนี้ แต่ว่าหลักๆแล้วอะ องค์ประกอบที่จะทำให้มัน work ก็คือเนี่ย มีจอใหญ่ๆ เราอยากได้จอที่มันสามารถแบบ สองคนมองแล้วไม่เขินอะนึกออกใช่ไหมคือถ้ายิ่งจอมันเล็กเท่าไหร่แก้มมันก็ยิ่งใกล้กันเท่านั้นนึกออกใช่ไหมมันก็ยิ่งเขินอะ เราก็อยากได้จอใหญ่ๆที่มันมองเห็นได้จากไกลๆตัวหนังสือโตๆอย่างเงี้ย แล้วก็ มีพื้นที่กว้างๆคือโต๊ะมันก็ต้องแบบวางของได้สำหรับสองคนนะไม่รู้สึกอึดอัดมาก แล้วก็ คนนึงคิดดังอีกคนนึงคอยถามคำถามเป็น optional นะ จริงๆแล้วเนี่ยผมอยากให้เอามือถือขึ้นมาแล้วลอง search Google หน่อยได้ไหมมันจะ search ว่า Pair Programming 4 แบบ Google นี่ได้ไหม เปลี่ยนภาษายังไงนะ ได้ละ
ชิปก็ได้นะ
เจอไหม มีใครเจออันนี้ไหม
เอออันนี้อันไหนพี่เห็นอยู่คนเดียว
Pair อ๋อขอโทษ
ไม่ได้ mirror ค่ะ
มีใครเจอบทความนี้ไหม คนเขียนหน้าตาดีมาก ใช่ผมเอง ทำยังไงอ่ะ มันไม่ให้อ่านมันให้ดูแค่นี้แหละคุณก็ดูแค่นี้ไปแล้วกันนะแต่ว่า <laughs> เอาเป็นว่าในบทความนี้มันจะเล่าถึง Pair Programming แล้วกันว่าPair Programming อ่ะมันจะมีรายละเอียดย่อยๆมีอะไรนะครับ อ๋อปิดได้ขอบคุณมาก
พี่ต้องลากอีกนิดนึงอ่ะ ลากซ้ายอีกนิดนึง ลากซ้าย จิกหัวจอ ลากซ้าย เออนั่นแหละ เขารำคาญ ข้างบนด้วย
อ๋อครับโอเค ขอบคุณมากครับ เอาเป็นว่าPair Programming ในนี้มันจะมีทั้งแบบปิงปองปิงปองก็คือการที่เวลาที่คนสองคนน่ะ มีทักษะพอๆกันโอเคไหมเราก็จะผลัดกันทำโอเคนะครับแล้วมันก็จะมีแบบที่ เรียกว่า driver navigator เลย ไอแบบเนี้ย IDE controller กับ navigator อ่ะเป็นอารมณ์ประมาณว่า อันนี้คือคนสองคนชำนาญไม่เท่ากันละโอเคไหม IDE controller จริงๆแล้วภาษาที่ผมเรียกทุกวันนี้ผมเรียกว่าโกเลมนะคุณเรียกว่าโกเลมป่ะ ที่มันเป็นหุ่นหินไม่มีสมองอะหุ่นกระป๋องอะ เป็นโกเลมกับ Navigator หมายความว่าโกเลมกับ Navigator เนี่ยคือให้คนที่ชำนาญน้อยกว่า เป็นคนจับคีย์บอร์ด และให้คนชำนาญมากกว่าเป็นคนทำด้วยปาก ง่ายๆเหมือนกับคุณนั่งทำงานอะแต่คุณพูดเอานึกออกไหมแล้วให้อีกคนนึงพิมพ์อย่างเดียวเลยนึกออกใช่ไหมอันนี้ใช้สำหรับเวลาที่คนที่ใหม่อะไม่รู้เรื่องอะไรเลย แล้วอยากให้ร่างกายจดจำเฉยๆว่า ตอนนี้เรากำลังทำทักษะอะไรโอเคไหมใหม่มากๆควรทำแบบนี้ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเริ่มชำนาญเริ่มคือคนที่ใหม่อ่ะเขาเริ่มทำเองได้แล้วอ่ะมันจะเปลี่ยนรูปแบบไปเป็นแบบนี้เป็น driver ศาลพระภูมิ driver ศาลพระภูมิหมายความว่าไอคนที่ไม่ชำนาญอ่ะเป็นคนทำแล้วก็นั่งทำเองเลยโอเคนะและศาลพระภูมิคือคนที่ชำนาญกว่าเนี่ยนั่งอยู่ข้างๆแล้วดูเฉยๆแล้วไม่พูดอะไรเลย เขาจะขยับแค่2กรณี1 driver มันติดละ แล้วมันก็หันกลับมาบอกว่าไปไงต่อวะพี่ แล้วเราก็ตอบว่าอ๋อไปอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้โอเคไหมเราจะตอบเมื่อเขาขอความช่วยเหลือเท่านั้น กับ2คือเขากำลังจะทำอะไรสักอย่างที่มันทำความเสียหายแบบกลับมาไม่ได้แล้ว ต่อตัวเองหรือต่อทีมก็ตามนึกออกไหม กำลัง RM star ลบ star ละเอ้ยตา star จุด star ละอย่างเงี้ยแล้วกำลังจะกด enter อย่างเงี้ยศาลพระภูมิก็จะเข้าไปจับมือไว้แล้วบอกเดี๋ยวก่อนไอ้หนู มันไม่กลับมาแล้วนะอะไรเงี้ยเป็นต้นโอเคไหมครับ ก็คือ ศาลพระภูมิมีหน้าที่ให้ความปลอดภัยเฉยเรียกว่า driver จะเป็นคนทำด้วยประสบการณ์ของศาลพระภูมินึกออกใช่ไหม ทั้งสองแบบนี้คือแบบที่ใช้เวลาที่ทักษะไม่เท่ากัน แต่ว่า ถ้าคุณเลือกใช้ให้มันเหมาะสมนะ ผมบอกเลยว่า pair programming มันจะสนุกมาก แล้วมันจะใช้ spread knowledge ในทีมได้เร็วมาก Scrum เราเริ่มจากแต่ละคนมีความชำนาญไม่เหมือนกันเนาะทำไปสักพักทุกคนจะมีหลาย ๆ ทักษะเริ่มมีทักษะที่ 2 ที่ 3 ได้จากการทำสิ่งนี้แหละ โอเคไหมครับ Pair programming อ่ะไม่ได้จำกัดเฉพาะ programming เท่านั้น คุณสามารถเอาไป apply ใช้กับทักษะอื่น ๆ ได้ด้วย เช่น การดีไซน์ ดีไซน์ก็สามารถ pair ได้โดยการใช้จอใหญ่ ๆ โอเคไหม ดีไซน์ใน Index Card อย่างนี้เล็กไป โอเคนะ ทำจอใหญ่ ๆ แล้วก็วาดด้วยกัน พูดด้วยกันอย่างเงี้ยครับ มันจะมี Wiki Speed มีใครเคยได้ยิน Wiki Speed ไหม Wiki Speed เนี่ยเขาพยายามสร้างรถที่สามารถวิ่งได้100ไมล์โดยใช้น้ำมันแกลลอนเดียว มันเป็น challenge ของที่อเมริกา แล้ว Wiki Speed เป็นคนหนึ่งที่ชนะสิ่งนั้น แล้วเขาว่าใช้การ pair สร้างรถ เสมอเลย ไม่มีengineer คนไหนทำงานคนเดียวเลย ทุกคน pair เสมอ ครับ ก็คือ pair เอาไปใช้สร้างรถได้ด้วย โอเคไหมสรุปคือ pair เอาไปใช้ทำกับอะไรก็ได้ ที่บ้านผมผมกับภรรยาเป็น Scrum Master ทั้งคู่นะ พวกเรา pair ซักผ้าด้วย โอเคนะ อย่างที่บอกคือถ้าคุณเลือกถูกว่าจะต้องใช้ pair format ไหนในสถานการณ์ไหนอ่ะมันจะสนุกมากแล้วมันจะ spread knowledge ได้เร็ว
เป็นทาส driver กับศาลพระภูมิใช่ไหมครับ
เป็นเริ่มตั้งแต่เป็น golem กับ navigator แล้วค่อยๆถ่ายไปเป็น driver กับศาลพระภูมิครับ แต่ว่า สิ่งสำคัญก็คือ ผมเก็บเกี่ยวการเรียนรู้ไว้ตรงนี้เลยนะ คุณจะทำอะไรสักอย่างได้ด้วยตัวเองอ่ะก็ต่อเมื่อ คุณมี 3 อย่างคือ 1 คุณมีความรู้ที่จะทำมัน หรือมีข้อมูลที่จะใช้ทำมัน สองคุณมีทักษะที่จะทำมัน หรือคุณมีความชำนาญที่จะทำมันละกัน แล้วก็ สามคุณมีความมั่นใจที่จะทำมัน ความกล้าที่จะทำมันหรือความมั่นใจละกัน อันนี้คือองค์ประกอบของตัวคุณเอง ถ้าคุณมี3อย่างนี้คุณพร้อมทำมันละ สี่ที่เป็นเหมือน optional นะ อันนี้มันคือถ้าคุณอยู่ในสิ่งที่มันมีกฎเยอะๆนะ มันต้องนอกจากคุณมั่นใจจะทำมันแล้วอ่ะ คนอื่นต้องไว้ใจให้คุณทำมันด้วย ภาษาชาวบ้านบางทีก็เรียกว่าสิทธิ์ บางทีเขาไม่ได้ให้สิทธิ์คุณทำเพราะเขาไม่ไว้ใจคุณ โอเคนะ ก็เนี่ย pair programming จะช่วยเรื่องนี้ครับ มันจะช่วยให้เราได้แบ่งออกไปแล้วถ้าเกิดว่าคุณไปอ่านในบทความผมคุณจะเห็นว่าแต่ละอันที่ผมวางไว้อะหลักๆอะมันดูแลเรื่องความมั่นใจนี่แหละ ว่าคนทำอะมันถ่ายโอนความมั่นใจให้กันและกันยังไง เป็นของที่คนส่วนใหญ่ไม่ค่อยให้ความสำคัญ บางทีแบบผมรู้เรื่องอะไรบางอย่าง แล้วผมก็มีทักษะทำมาหลายปีนะ แล้วผมก็เรียกทีมมา แล้วผมก็นั่งเล่าให้พวกคุณฟัง session หนึ่งแล้วพวกคุณก็ได้ information ที่จะทำมันไปหมดเลยใช่ปะ แล้วผมก็บอกว่าโชคดีนะ ไปลองทำดูเงี้ย work ไหม มีใครเคยทำพวก knowledge sharing session นี้ยกมือขึ้น มีใครฟังเสร็จปุ๊บเอาไปทำได้เลยยกมือขึ้น ไม่มีถูกปะเพราะคุณได้แต่ information คุณไม่ได้ทักษะ คุณไม่ได้ความมั่นใจในการทำมันถูกปะ ครับ ก็ pair ก็จะช่วยเรื่องนั้นได้ดี ครับ ถ้าทีมไม่ชอบ pair ทำยังไง ถ้าทีมไม่ชอบ pair ก็อาจจะ ส่วนใหญ่อะนะทีมไม่ชอบ pair เพราะว่าเคยไปลอง pair กันแล้ว แล้วมันแบบแล้วหนึ่งคือ setup มันไม่ได้ดีจอมันเล็กหรืออะไรเงี้ย pair แล้วมันไม่สนุกอะสองคือพอไป pair แล้วพวกคุณเลือก pair ผิด format เช่นในบทความผมจะมีอันแบบที่ 5 ด้วยนะ แบบที่ไม่ให้ทำชื่อว่าสิง สิงคือการให้คนที่ชำนาญกว่าเป็นคนจับคีย์บอร์ด แล้วก็ไปด้วยเกียร์5เลย แล้วคนที่ไม่ชำนาญก็บอกว่านั่งดูนะ ตั้งใจดูนะน้อง good โอเคไหม ซึ่ง ไอคนที่ใหม่อ่ะนั่งเห็นไปด้วย speed เกียร์5เขาวิ่งตามทันไหม ไม่ทัน ไม่เกินครึ่งชั่วโมงจะมี1ใน2อย่างเกิดขึ้น ถ้าไม่หลับก็เล่นมือถือ โอเคไหมครับ ก็นั่นแหละ ทีมที่ผมโค้ชถ้าเกิดผมจับได้ว่าสิงกันเมื่อไหร่ทั้งคู่ต้องวิดพื้นคนละ10ทีนะครับ
ได้ทีเดียว
อันนี้ก็คือตัวอย่างของการทำแบบปิงปองอะนะ ถ้าสมมติเป็น pair programming แบบปิงปองก็คือ คนนึงเขียน test ให้ fail เสร็จแล้วก็ส่งต่อไปให้อีกคนนึงเขียนโค้ดให้ผ่าน แล้วก็นั่ง refactor ด้วยกัน เสร็จแล้วไอ้คนที่พอ refactor ด้วยกันเสร็จแล้วไอ้คนที่เพิ่งเขียนโค้ดอะก็จะเป็นคนเขียน test ถัดไปให้ fail บ้าง แล้วก็ส่งกลับให้อีกคนนึงแก้บ้าง ผลัดกันไปผลัดกันมาอย่างเงี้ยเป็นปิงปองแบบเลดกี ก็สรุปแล้วเนี่ย pair programming เป็น practice ที่ไม่ได้อยู่ใน Scrum นะ มันอยู่ใน extreme programming แต่ว่ามันนับเป็น engineering practice ที่ค่อนข้างดี แล้วก็หลาย ๆ Scrum team อ่ะ ก็จะหยิบสิ่งนี้มา adopt ใช้ เพื่อให้ มันช่วยให้เรา spread knowledge เกี่ยวกับบางคนรู้เรื่องฟีเจอร์บางอันเยอะ บางคนรู้น้อยอย่างเงี้ยก็ได้แชร์แชร์กันแล้วก็ได้ช่วยกัน บางคนเขียนโค้ดไม่เป็นชำนาญเรื่องอื่นอย่างเงี้ยเออแต่พอว่างขึ้นมาก็จะแบบไป pair กับเพื่อนบ้างเพื่อจะได้หัดเขียนโค้ดแล้วเราก็จะพบว่ายกตัวอย่างนะ อย่างคนที่เขาแบบชำนาญเรื่อง QA หรือชำนาญเรื่อง UX อ่ะเขาจะมีภาษาที่เหมือนกับของที่ user ใช้อ่ะดีมากเลย เขาจะพูดภาษาเดียวกันกับ user นึกออกไหมคนที่เป็น dev อ่ะชอบพูดภาษาที่มันอยู่ใน solution domain แล้วบางทีมันไม่เหมือนกันกับภาษา user แล้วการที่เขามีโอกาสได้ pair กับคนที่เก่ง UX หรือว่าคนที่เก่งQA ก็ตามนะ มันจะทำให้โค้ดที่เขียนออกมา มัน reflect สิ่งที่ user ทำจริงๆอ่ะได้มากขึ้น mental model ของของที่เกิดขึ้นในหัว user กับของที่อยู่ในซอฟต์แวร์มันจะเริ่ม align กัน แล้วพวกสิ่งที่เรียกว่า user bug เคยเจอไหมไอ้ที่ user เขาไม่เข้าใจอ่ะเออแล้วเขาใช้ผิดเองอ่ะ แล้วเราก็โทษระดาว่าเขาโง่อ่ะเออไอ้พวกอย่างนั้นอ่ะมันจะเกิดน้อยลงโอเคไหมตัวผมเองเคยเจอนะ ตอนที่ผมใช้อีเมลอ่ะ แล้วมันจะติดแท็กได้ใช่ไหมอีเมลอ่ะจำได้ปะมันจะติดแท็กได้ว่าอันนี้คือแท็กไหน ตอนแรกที่ผมเข้าใจว่าแท็กนี้คือโฟลเดอร์อ่ะผมโคตรงงเลย นึกออกใช่ไหมที่พอเราติดไป2แท็กแล้วเราก็งงว่าเฮ้ยทำไมเมลนี้แม่งอยู่ใน2โฟลเดอร์พร้อมกันได้วะแล้วพอลบอันนึงหายไปได้อีกอันนึงด้วยงงอะไรเงี้ยนึกออกไหมเออพอเรามี mental model ไม่ตรงกับซอฟต์แวร์ครับ user ใช้ไม่มีทางถูกหรอกครับ ประมาณนี้ โอเค มีคำถามอะไรเกี่ยวกับ pair programming ไหม
คือคนที่จับคู่กันเนี่ยควรจะต้องมีคนใดคนหนึ่งเป็นกับไม่เป็นอย่างน้อย
ครับ
ถ้าไม่เป็นทั้งคู่มา
จริงๆแล้วถูกต้องเอาใหม่ ถ้าไม่เป็นทั้งคู่เนี่ย ผมก็ใช้นะ บางครั้งผมอยู่ในทีมแล้วมันต้องไปทำของที่ไม่เป็น
ครับ
แล้วไม่เป็นเนี่ย คือมันทำอะไรไม่ได้แล้วเพราะหันไปในทีมเนี่ย มันก็ไม่มีใครเป็นโอเคไหม
ครับ
แต่ว่ามันต้องทำไม่งั้นไอ้ของที่เรา commit กับ user ไว้กับ product owner มามันไม่เสร็จอ่ะ
ครับ
มันก็จะมีสักคนหนึ่งอ่ะที่เป็นหน่วยกล้าตายมาว่ามาเดี๋ยวผมเอาไปทำแต่ว่าขอสักคนมา pair ได้ไหมไม่ได้หวังว่าเขาจะมารู้หรอกนะ หวังว่ามาหวังอะไร
ช่วยกัน research
มาช่วยกัน search ก็ยังดีอย่างน้อยสองหัวก็ดีกว่าหัวเดียวถูกไหมได้กำลังใจโอเคไหม
ครับ
เออก็ดีเหมือนกัน ผมพบว่าถ้าเกิดทำของที่ไม่เคยทำแล้วมันไม่เป็นทั้งคู่อะไปเป็นคู่ก็ยังดีกว่าไปคนเดียวนะ เพราะว่าบ่อยครั้งเวลาที่มันทำของที่ไม่เคยทำแล้วบางทีมันเริ่มเข้าป่าแล้วอะมันคือคู่ pair เราเนี่ยแหละที่ดึงเราไว้ว่า เดี๋ยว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 ไม่มีถนนมาสักพักหนึ่งแล้วนะ เราย้อนกลับไหมอย่างเงี้ยเออก็จะรู้สึกว่า เออว่ะแม่งเกือบลงหนองละอย่างเงี้ยครับ
ก็ดูไปเคสต่างๆเนาะดูว่า knowledge เท่ากันไหมหรือ knowledge ห่างกัน แล้วก็เลือกใช้ภาพ pair programming จากสิ่งไหน
ครับ
ถ้าเก่งกันทั้งคู่แล้วล่ะครับ
ก็มัน
แพ้กันต่อไหม
ถ้าเก่งทั้งคู่แล้วต้อง pair กันต่อไหม
ก็มันดีนะเท่าที่เคย
สนุกเลย
แย่ไปชอบอะไร
ทำงาน
ผมถ้าเก่งทั้งคู่แล้วอันดับแรกก่อนนะ มันจะไม่ใช่รูปแบบของ driver navigator หมายความว่ามันจะไม่ใช่แบบ golem navigator หรือว่า driver ศาลพระภูมิโอเคไหมมันจะเป็นปิงปองแน่นอน เพราะว่าเรามีศักดิ์เท่า ๆกันละทีเนี้ยถามว่ายังต้อง pair กันต่อไหมเนี่ยขึ้นอยู่กับว่าเราพบว่าพอเราลอง pair กันแล้ว เรายังได้เรียนรู้จากกันและกันอยู่ไหม บ่อยครั้งอ่ะผมพบว่าคนที่เก่งทั้งคู่แล้วเขายังปิงปองกันอ่ะเพราะว่าเขาอ่ะยังสไตล์การเขียนโค้ดของเขายังไม่เหมือนกัน แล้วเขาก็มีได้ discuss กันว่าเอ้ยทำไมแบบออกแบบแบบนี้ ถ้าเป็นเขาเขาจะออกแบบแบบนี้ แล้วก็คุยกัน แล้วมันทำให้ลายมือของทีมใกล้กันมากขึ้น แล้วพอเขาพบว่าตรงนั้นมันยังมีประโยชน์อยู่เขาก็ยัง pair กันต่อไปครับ แล้วบางคนก็พบว่าเฮ้ยไม่ ถ้าเก่งกันทั้งคู่แล้วเนี่ย เราต่างคนต่างทำดีกว่า เพราะว่า มันจะได้งานเยอะกว่า บ่อยครั้งทีมที่ชอบเลือกแบบนี้เป็นทีมที่ ไม่ได้มีโอกาสเลือกเองว่า sprint มีโอกาสเลือกเองว่า sprint นี้จะทำเท่าไหร่แต่มีแรงกดดันหน่อยๆว่าต้องรับอย่างน้อยถึงเท่านี้ คุณไหม เขาก็จะแบบทำให้เขาเริ่มอยากได้งานเยอะๆ ครับ ผมตอบคำถามไหม
ขอบคุณมากครับ
ครับ โอเค เลคเชอร์สุดท้ายแล้วครับ